สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับเราก็มาพรีวิวก่อนเกมกันก่อนนะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเนี่ยมีโปรแกรมพบกับไบรตันนะครับประจำวันเสาร์ที่ 16 กันยายน ปี 2023 นะครับเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะฮะที่สนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนั่นเองนะครับก็อย่าพลาดชมนะฮะถือว่าเตะไม่ดึกจนเกินไปนะครับผลงาน 5 นัดหลังของทั้งคู่นะครับก็แมนยูของเราเนี่ยชนะมา 2 เกมนะครับแล้วก็แพ้ 2 เกมเสมอ 1 เกมนะครับส่วนไบรตันเนี่ยผลงาน5นัดหลังก็คือชนะมา 3 แพ้ 1 เสมอ 1 ด้วยกันนะครับแล้วก็ผลงาน5นัดหลังที่ทั้งคู่เจอกันมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเนี่ยเอาชนะได้ 2 ครั้งนะครับเสมอกัน 0 ครั้งแล้วก็ไบรตันเอาชนะแมนยูได้ 3 ครั้งด้วยกันนะครับก็โดยเฉพาะในช่วงซีซั่นก่อนนะครับที่ไบรตันทำแสบใส่แมนยูหนักมากๆนะครับเกมวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักถึงแม้ว่าแมนยูจะเตะในบ้านก็ตามนะครับเรื่องของ 11 ตัวจริงคาดการณ์นะครับก็ 11 ตัวจริงคาดการณ์เนี่ยต้องบอกว่าก่อนเกมนะครับเอริก เทนฮากได้ออกมา confirm มานะว่าในรายของทางฝั่งดิเลเลิฟแล้วก็มาร์ติเนสเนี่ยฟิตทันพร้อมใช้งานในเกมนัดนี้นะครับส่วนจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองก็เราติดตามกันแต่ว่าเจอไบรตันก็น่าจะเป็นตัวจริงนะครับแต่ถ้าเกิดไม่พร้อมนะครับมันก็น่าจะเป็นในรูปแบบแบบนี้ครับก็คือแฮร์รี่แม็กไวร์ดิเลเลิฟด้านซ้ายเนี่ยไม่เดียโกดาโลก็เลเกรอนนี่แหละนะฮะส่วนฝั่งขวาก็ดีอยู่แล้วก็คือบันบิซาก้าผู้รักษาประตูครับเป็นโอนาน่ากองกลางตัวกลางนะครับก็คือมีในรายของคาเซเมโร่แล้วก็เอริกเซนนะครับชุดเดิมบรูโน่ด้วยที่เป็น3กองกลางตัวกลางแนวรุกเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่เป็นแรดฟอร์ดฮอยรุนนะครับแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยยังเป็นคำถามกันอยู่นะครับซึ่งฮูสกอร์เขาคาดการณ์ออกมาก็คือกานาโชไม่กานาโชก็ฟากุนโดนี่แหละนะฮะนี่คือทางฝั่งของแมนยูเกี่ยวกับเซตตัวจริงนะครับทีนี้มันก็มีคำถามครับว่าแล้วในรายของอัมราบัตล่ะคือนัดนี้มันมีการคาดการณ์กันออกมาว่าอัมราบัตเนี่ยน่าจะพร้อมลงสนามถูกไหมครับแต่เอริก เทนฮากให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับว่าน่าเสียดายครับอัมราบัตยังไม่พร้อมนะฮะเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็นักเตะจะไม่พร้อมในเกมพบกับไบรตันอย่างแน่นอนนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของทางเอริก เทนฮากนะครับทั้งฝั่งของไบรตันครับ11ตัวจริงนะครับก็มีในรายของเปโดร ซอลลิมาร์ลาลาน่ามิโตมะกิลมอร์เวสเตอร์ลูวินดังเอสตูบินานนะครับคือตัวหลักเนี่ยพร้อมกันค่อนข้างเยอะเลยแหละนะฮะก็น่าจะ full team นะครับก็ตามข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่นักเตะที่ได้รับบาดเจ็บนะทางฝั่งแมนยูเนี่ยเจ็บเยอะกว่าทางไบรตันนะครับเพราะฉะนั้นไบรตันเนี่ยจะมีบางรายก็คือมอเดอร์อินเซโซ นะครับแล้วก็เฟอร์กูสันที่ต้องรอเช็คความฟิตนะฮะตามข้อมูลจากฮูสกอร์นะครับเพราะฉะนั้นทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยค่อนข้าง full team พอสมควรนะครับขาดแบบบางรายเท่านั้นแต่ว่าแมนยูเนี่ยขาดค่อนข้างเยอะนะฮะก็รายชื่อเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยก็มีในรายของแอนโทนีที่ 50-50 อยู่แล้วเรื่องของโอกาสเนี่ยพักงานไปนะครับวารานลูกชอเมาส์ฮีตันไมนูอามัดนะครับแล้วก็มาลาเซียนะฮะโอเคแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ในเรื่องของ11ตัวจริงคาดการณ์แล้วก็มุมมองของแฟนผีครับที่มองอย่างไรครับในเกมวันนี้คาดหวังในเรื่องของถ้าเกิดชนะผลสกอร์เท่าไหร่เสมอเท่าไหร่นะครับหรือบางคนอาจจะมองว่าแพ้อะไรอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ในมุมมองบทวิเคราะห์ส่วนตัวของทุกคนได้เลยนะครับเพิ่มเติมกันนะครับในเรื่องของประเด็นก่อนเกมนะครับ8ประเด็นก่อนเกมมีอะไรน่าสนใจบ้างเรื่องแรกครับแมนยูเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บนักเตะค่อนข้างเยอะตัวหลักก็เจ็บเยอะพอสมควรทีเนี้ยมันก็มีเครื่องหมายคำถามแหละว่าถ้าเกิดนักเตะได้รับบาดเจ็บเยอะไม่พร้อมใช้งานเนี่ยนะฮะแล้วต้องไปเจอกับทางไบรตันที่มีแนวรุกค่อนข้างจี๊ดจ๊าดเนี่ยทางแมนยูเนี่ยจะมีผลลบมากน้อยแค่ไหนนั่นก็คือคำถามที่มันเกิดขึ้นนะครับนักเตะได้รับบาดเจ็บเยอะแล้วก็แมตช์สำคัญด้วยในเกมวันนี้ครับเตะในบ้านแล้วก็ประเด็นที่2ครับก็คือตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งขวานะฮะที่ยังคงเป็นคำถามอยู่นะครับมันก็มีไม่กี่ช้อยครับก็คือแรดฟอร์ดไหมนะครับทางฝั่งขวากานาโชฝั่งซ้ายหรือว่ากานาโชฝั่งซ้ายแล้วก็แรดฟอร์ดฝั่งขวาหรือเปล่านะครับสลับกันระหว่าง 1-2 คนนี้นะครับหรืออาจจะเป็นในรายของบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับที่ขยับไปเล่นตัวริมเส้นฝั่งขวาหรือเปล่านะครับก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ทีนี้พอเป็นบรูโน่ไปยืนฝั่งขวามันก็ต้องมีเครื่องหมายคำถามอีกว่าใครจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอีกนะครับหรืออาจจะเป็นฟากุนโด ปิเอสตรีไปเลยหรือเปล่านะครับที่มีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะก่อนเกมนะครับนี่ก็คือประเด็นเรื่องที่2ครับเกี่ยวกับตัวริมเส้นฝั่งขวาแล้วก็เรื่องที่3ครับการรับมือเกี่ยวกับแนวรุกที่ดุดันของทางฝั่งไบรตันนะครับเอาหลักๆเลยเนี่ยก็คือมิโตมะแน่นอนครับที่ทางนักเตะของแมนยูต้องเจออย่างเช่นวันวิซาก้านะครับแล้วก็ยังมีในรายของซอรี่มาสนะฮะอีวานโฟกุสันถ้าเกิดพร้อมใช้งานนะครับปาคาวโกรสนะครับแล้วก็อีกหลายคนเลยคือแนวรุกของไบรตันเนี่ยร้อนแรงอยู่แล้วนะฮะผ่านมาเพียงแค่ไม่กี่เกมพวกเขาก็กระหน่ำประตูใส่คู่แข่งเยอะมากๆนะครับนี่คือสิ่งที่อันตรายที่แมนยูจะต้องรับมือแล้วมันก็ต้องบวกกับตัวหลักที่ได้รับบาดเจ็บด้วยพอมันไม่มีตัวหลักบางรายเนี่ยจะรับมือเกี่ยวกับสถานการณ์เกมรุกของไบรตันไหวหรือเปล่านะครับแล้วก็ประเด็นที่4ครับก่อนเกมเนี่ยนะฮะในเรื่องของการฝึกซ้อมแมนยูได้มีการผลักดันดาวรุ่งขึ้นมาร่วมซ้อมเนี่ยประมาณ10รายด้วยกันนะครับก็รายชื่อเนี่ยก็จะมีในรายของทางซอนนี่อันโยฟรีนะครับมักซี่อันโยเดเร่นะฮะแดนกอลเมสบี้โชลาโชลิทิเล่อมริฟอร์สันนะครับเมเชียนะครับนี่คือแบบรายชื่อหลักๆแล้วกันที่มีการดันขึ้นมานะฮะยังมีเจมส์นอร์แลนด์นะครับอีธานวิลเลียมคัมวาร่านะครับประมาณนี้นะครับนี่คือเรียกรายชื่อนะที่ทางเอริก เทนฮากดันขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ก่อนเกมนะครับประเด็นต่อมาครับก็คือในรายของ ราสมุสฮอยรุนนะครับนัดนี้ก็ได้ลงซ้อมตามปกติเราได้เห็นการลงเล่นในเกมทีมชาติมาแล้วนะฮะแล้วก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายเพราะว่าเป็นการถนอมร่างกายด้วยเพื่อกลับมาลงเล่นให้กับทางสโมสรนั่นเองนะครับแล้วก็นัดนี้น่าจะพร้อมเป็นตัวจริงในเกมพบกับไบรตันนะครับก็รอติดตามกันได้เลยนะฮะน่าจะ 100% อยู่แล้วนะครับแล้วก็บรรยากาศการฝึกซ้อมโดยที่เราสังเกตที่รอยยิ้มของทางมาคาร์แรชฟอร์ดนะครับถึงแม้ว่าแมนยูอยู่ในช่วงที่เจอแต่เรื่องราวดราม่านะครับเจอในเรื่องของแอนโทนีไปนะครับเมสันกรีนวูดก่อนหน้านั้นแล้วก็ล่าสุดก็เป็นเจดอนซานโชแต่บรรยากาศในทีมก็ยังดูโอเคนะดูรอยยิ้มของเอริกเทนฮากแล้วก็ทางฝั่งของมาคาร์แรชฟอร์ดที่ยังคงยิ้มแย้มกันอยู่นะครับตามปกตินั่นแหละส่วนนักเตะที่ต้องสู้เกี่ยวกับพื้นที่ของตัวเองแล้วก็อนาคตของตัวเองต่อไปภายในทีมนะครับนั่นคือแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็ดอนนี่ฟาเดเบกก็ยังคงลงซ้อมตามปกติมุ่งมั่นแบบเต็มที่นะครับถึงแม้ว่าทั้งคู่จะมีอนาคตที่ไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีโอกาสย้ายทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยการย้ายมันไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทั้งคู่ก็ต้องอยู่กับทีมต่อไปก่อนแล้วก็มุ่งมั่นกับการซ้อมกันต่อไปเพื่อช่วยทีมนะครับสุดท้ายครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างที่บอกกันไปครับเราไม่มีในรายของอาราบัตครับที่แฟนผีส่วนใหญ่เนี่ยก็รอติดตามรับชมกันเป็นเกมแรกนะฮะที่อาราบัตเนี่ยน่าจะได้รับโอกาสแต่ดันเป็นว่าทางนักเตะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอย่างที่เอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์มาก่อนเกมนั่นแหละนะครับอันนี้คือเรื่องของ8ประเด็นก่อนเกมนะครับที่เอามาให้รับฟังกันนะฮะส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็โยงมาที่ประเด็นของเจดอนซานโชเป็นประเด็นทิ้งท้ายนะครับแล้วก็มีการพูดถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วยนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนั่นแหละก่อนเกมนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับจากคลิปเมื่อวานนี้ว่าการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมของเอริกเทนฮากเนี่ยจะโดนยิงคำถามเกี่ยวกับประเด็นของเจดอนซานโชเยอะแน่นอนนะครับแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงด้วยนะครับเอริกเทนฮากเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงประเด็นของเจดอนซานโชว่าผมเนี่ยคิดว่าผมพูดทุกอย่างไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ทีมแข็งแกร่งมีสปิริตที่ดีแล้วก็บรรยากาศที่ดีพร้อมกับสำหรับเกมนัดต่อไปนี่คือสิ่งที่เทนฮากมีการตอบมาก็คือไม่อยากตอบแหละสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจดอนซานโชบอกไปก่อนหน้านั้นแล้วก็คือหลังจากจบเกมพบกับอาร์เซนอลนั่นแหละนะฮะว่าเรื่องราวมันมีออกมาอย่างไรกันบ้างทีนี้เทนฮากได้มีการพูดถึงภาพรวมเลยครับก็คือเรื่องของมาตรฐานของทีมมันก็ครอบคลุมไปถึงนักเตะทุกคนแล้วก็นักเตะที่มีเรื่องราวก่อนหน้านั้นอย่างเช่นเมสันกรีนวูดแอนโทนีเจดอนซานโชนี่แหละรายล่าสุดที่เหมือนกับว่ามีเรื่องของการวางตัวหรือว่าอะไรต่างๆที่แบบมันกระทบสโมสรด้วยนะครับแล้วก็ทางสโมสรก็มีการจัดการในมาตรการแต่ละมาตรการกันไปนะฮะแล้วแต่การจัดการรวมไปถึงล่าสุดที่มีการจัดการเกี่ยวกับประเด็นของทางซานโชที่มีการแยกซ้อมกันไปด้วยนะครับสิ่งนี้เทนฮากบอกนะครับว่ามันคือมาตรการมาตรฐานที่เข้มงวดนะฮะที่ตัวของเขาเนี่ยได้มีการพูดคุยกับทางสโมสรมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้าที่เขามารับงานเนี่ยนะฮะทีมไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยต้องมีการวางมาตรฐานการทำทีมที่ ดีขึ้นเข้มข้นขึ้นนี่คือสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็หน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือคนที่ควบคุมกฎให้มีมาตรฐานเดียวกันคำว่าทีมเนี่ยมันต้องอยู่เหนือกว่าทุกอย่างนะฮะนี่คือสิ่งที่เทนฮากอธิบายชัดเจนนะครับว่าคือคุณจะแบบอีโก้สูงอะไรไม่ได้นะครับคุณจะแบบบ่นนู่นนี่นั่นไม่ได้ถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยคือก็ต้องมีการควบคุมกันไปแล้วก็จัดการกันไปคือมันมีกฎอยู่แล้วนะครับจะมาแบบใหญ่กว่าสโมสรใหญ่กว่าทีมงานใหญ่กว่าเพื่อนร่วมทีมนู่นนี่นั่นไม่ได้นะครับวางตัวไม่ได้นะครับวางตัวแบบอีโก้ไม่ได้แล้วกันนะครับก็ทุกอย่างต้องดูเป็นทีมไปหมดนะครับทุกคนต้องอยู่ในภายใต้การควบคุมหรือว่ากฎเกณฑ์แล้วกันพูดกันแบบง่ายๆครับซึ่งทางสโมสรเนี่ยก็มีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันออกไปจากยุคก่อนแล้วเทนฮากเขาก็มีซึ่งเอริกเทนฮากเนี่ยก็เป็นคนเข้มอยู่แล้วนะครับเราทราบกันดีนะส่วนในเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับเทนฮากเนี่ยเขาก็บอกไปหลายครั้งแล้วนะฮะว่าในกรณีของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยมันมีการวิพากษ์วิจารณ์ที่แรงจนเกินไปนะครับแล้วก็เหมือนกับไม่ให้ความเคารพต่อแฮร์รี่แม็กไกวร์เลยนะครับเอริกเทนฮากเนี่ยเขาได้มีการมองแม็กไกวร์ว่าแม็กไกวร์เนี่ยก็เป็นนักเตะที่ดีคนหนึ่งแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะในช่วงเวลาที่ผ่านมาในมุมมองส่วนตัวของเขานะครับแล้วก็มีการปกป้องแม็กไกวร์นั่นแหละว่ามันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าวิเคราะห์ที่ด้านลบเกินจริงหรือว่ารุนแรงเกินไปนะครับส่วนประเด็นของแอนโทนีนะครับทางเอริกเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆนะครับว่าเขาไม่สามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวได้ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้นะครับก็นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของประเด็นหลักๆที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนอกสนามด้วยซานโชแม็กไวร์แล้วก็ในรายของแอนโทนีนะครับก็ตอบอะไรมากไม่ได้นะฮะส่วนใหญ่ก็ตอบแบบกลางๆแล้วกันนะครับสำหรับ3คนนี้นะฮะแล้วก็ประเด็นเพิ่มเติมนะครับอันนี้มันเป็นสื่ออังกฤษละที่มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับก็มีเทเลกราฟเดลี่เมลนะครับแล้วก็ ESPN รวมไปถึงทาง MEN นะครับสื่อท้องถิ่นนะฮะเดลี่เมลเนี่ยบอกว่าซานโชเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยตกเป็นเหยื่อของการปฏิบัติแบบ2มาตรฐานภายในสโมสรในยุคของทางเอริกเทนฮากนะฮะก็อย่างที่เราทราบกันว่าเหมือนกับซานโชเขามองว่าเฮ้ยนักเตะคนนั้นเนี่ยไม่ได้ซ้อมดีไม่ได้เล่นดีในยามลงสนามแต่ว่าทำไมยังได้รับโอกาสเป็นตัวจริงแต่เขาเนี่ยเขาก็มั่นใจว่าเขาทำได้ดีนะแต่ทำไมโอกาสเนี่ยไม่ตกอยู่ที่ตัวเขาเองบ้างนะครับมันก็เลยมีเรื่องของความคิดความเปรียบเทียบกันในมุมมองทางซานโชที่เอาไปเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมทีมรายดังกล่าวนะครับซึ่งมันมีการคาดการณ์กันออกมาว่าน่าจะเป็นอันโตนี่นะฮะที่เป็นลูกรักอยู่แล้วนะครับ Manchester United เนี่ยจะให้การสนับสนุนเอริกเทนฮากอย่างเต็มที่โดยนี่เป็นการแสดงจุดยืนที่ยากลำบากของทางเทนฮากนะในการแบบว่าผลักดันให้หรือให้ทางเจดอนซานโชเนี่ยออกจากการฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ไปแยกซ้อมเดี่ยวกันไปนะครับก็มันมีภาพการเดินทางมาฝึกซ้อมตามปกตินั่นแหละแต่ว่าเป็นการแยกซ้อมเดี่ยวกันไปแล้วก็บางสื่อบอกว่าอาจจะถึงขั้นไปลงซ้อมกับชุดเยาวชนเลยนะครับก็เป็นประเด็นที่เล่นข่าวกันออกมาส่วนทางฝั่งของเทเลกราฟนะฮะเทเลกราฟบอกว่าคือเรื่องมันใหญ่ถึงขั้นที่มันมีการแยกซ้อมเดี่ยวเนี่ยเนื่องจากว่าทางเจดอนซานโช ไม่ยอมขอโทษทางเอริกเทนฮากนะครับแล้วก็มันเป็นการตัดสินใจของเทนฮากซึ่งยังโกรธกับสิ่งที่เจดอนซานโชโพสต์ออกมาแล้วก็เหมือนกับทำให้เอริกเทนฮากเนี่ยเป็นคนที่แบบเหมือนกับโกหกเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะฮะโดยในขณะนี้เจดอนซานโชก็ยังมีการปฏิเสธการขอโทษกับเอริกเทนฮากอยู่นะครับแต่ก็มีการเน้นย้ำเหมือนกับเดลี่เมลนะเทเลกราฟเนี่ยสื่อดัง tier หนึ่งเลยนะฮะเจมส์ดักเกอร์บอกว่าสโมสรก็ยัง support เอริกเทนฮากอย่างเต็มที่แล้วก็จะไม่กดดันเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็คือให้อิสระในการคุมทีมในการจัดการนักเตะเต็มที่เลยนะครับข้อมูลจะคล้ายๆกันครับเดลี่เมลกับเทเลกราฟในครั้งนี้ก็คือสโมสรหนุนหลังทางเจดอนซานโชเต็มที่เลยเพียงแต่ว่าก็ไม่อยากให้มันแบบรุนแรงเกินไปก็เลยอาจจะมีการเอาบอร์ดระดับสูงเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกลางในการพูดคุยด้วยแต่ถ้าเกิดมันเดือดเกินไปมันหักดิบเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะแบบบานปลายไปใหญ่นะครับนะส่วนข้อมูลจาก ESPN ครับเขาก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมาว่าถ้าเกิดทางเจดอนซานโชยังอยู่ในทรงแบบนี้นะครับไม่ยอมอ่อนข้อไม่ยอมไปขอโทษเอริกเทนฮากเทนฮากเองก็ไม่ยอมที่จะอ่อนข้อเช่นเดียวกันและทีเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากลำบากของทางฝั่งเจดอนซานโชแหละสถานการณ์อนาคตของทางเจดอนซานโชกับทางสโมสรแมนยูเนี่ยมันตกที่นั่งลำบากแหละแล้วก็สุ่มเสี่ยงที่จะหมดอนาคตกับทางสโมสรณปัจจุบันอีกด้วยนะครับ MEN ทิ้งท้ายนะครับเขาก็บอกว่าเจดอนซานโชมีโอกาสโดนขายออกจากทีมในช่วงตลาดช่วงมกราคมนะฮะและนักเตะเองก็น่าจะเลือกรูปแบบแบบนั้นนะฮะถ้าเกิดเขายังมีการโดนแยกซ้อมเดี่ยวหรือว่าไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมต่อไปจนถึงในช่วงตลาดกลางซีซั่นนะครับโอเคหมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ